สี่หนุ่ม f4thailand เคลื่อนไหวล่าสุดหลังเจอดราม่าสื่อต่างประเทศไม่ประทับใจ เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นข่าวร้อนในโลกโซเชียลที่หลายคนให้ความสนใจ จากกรณีที่สำนักข่าวไต้หวันได้ออกมารายงานประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น ระหว่างงานแฟนมิทติ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้สี่หนุ่มนักแสดงนำใน f4thailand ไปร่วมงานมีตติ้งจนเกิดประเด็นว่านักแสดงทั้งสี่คนทำนิสัยไม่น่ารัก และมาสายเป็นเวลากว่าหนึ่งชั่วโมง ซึ่งทั้งสี่คนไม่มีการเอ่ยปากขอโทษแต่อย่างใด ซึ่งต่อมา จี เอ็ม เอ็ม ที วี ต้นสังกัดของสี่หนุ่มได้ออกหนังสือชี้แจงเรื่องดังกล่าวไปแล้วว่า ประเด็นเรื่องการสัมภาษณ์ล่าช้าของทีมนักแสดง เนื่องจากไฟบินดีเลย์ โดยทางผู้จัดงานได้แจ้งให้สื่อมวลชนทราบล่วงหน้าแล้ว ส่วนพฤติกรรมไม่เหมาะสมของศิลปินที่มีการทานขนมระหว่างสัมภาษณ์ของนักแสดง เนื่องจากมีการเข้าใจผิดในเรื่องของการสื่อสาร และการประสานงานของทีมงาน ทำให้ศิลปินเข้าใจว่าช่วงต้นนั้นยังไม่มีช่วงของการเตรียมความพร้อม และยังไม่ได้เริ่มถ่ายภาพและสัมภาษณ์ จึงทำให้มีการรับประทานขนมในช่วงระหว่างรอ เมื่อได้มีการชี้แจงให้ศิลปินทราบ จึงเตรียมพร้อมให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนต่อตามปกติ โดยทีมงานจึงได้แจ้งสื่อมวลชน ขอไม่ให้ใช้ภาพดังกล่าว และจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นศิลปินและบริษัท ขอน้อมรับผิดที่ทำให้เกิดความไม่สบายใจกับหลายๆฝ่าย และจะระมัดระวังไม่ให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก